สวัสดีครับ ผมบอยจากร้าน 179 Racing Shop นะครับผม ส่งงานนะครับ ติดตั้งกล้องบันทึกรถยนต์นะครับ หน้าหลัง Aston นะครับ ตัวนี้เป็น Aston Ultimate X2 นะครับผม ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ลูกค้ามาให้ติดตั้งนะครับผม คันนี้เคยติดตั้งของ Aston ไปแล้วนะครับผม แต่มันเจ๊งไปแล้วนะครับ อันนี้เอามาให้ติดตั้งใหม่นะครับผม เดินสายให้ใหม่ทั้งระบบนะครับ ของเก่าหรือทิ้งหมดนะครับ อันนี้กล้องหลังนะครับผม ก็จะอยู่ระหว่างตรงกลางตรงนี้นะครับ อันนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ใช้ฟิวส์แท็ปในการติดตั้งไม่ใช้ที่จุดบุหรี่เดิมรถนะครับ ก็ยังมีที่จุดบุหรี่เดิมรถอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม กล่องฟิวส์เขาจะอยู่ตรงนั้นนะครับ ของ Navara D4 D40 นะครับผม ตัวนี้เป็น Navara D40 นะครับ เปิดระบบนะครับผม ชัดแจ๋วนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยว memory card ลูกค้าไปใส่เองนะครับผม อันนี้กล้องบันทึกติดแล้วนะครับ หน้าหลังนะครับผม เนี่ยครับ หน้าหลังนะครับ เป็น 2K นะครับ ชัดแน่ชัดแน่นอนนะครับผม ติดตั้งให้เนียนจบๆนะครับ ใน Navara D40 นะครับผม สนใจยังไงก็ติดต่อมาได้นะครับผม มีกล้องมาเองหรือจะสั่งที่ผมก็ได้นะครับ 70 มา Aston ได้หมดนะครับผม ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ